สตังค์ก็ยังหาแต่คุณค่าก็หาด้วย เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาทีวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราเอาคำสำคัญที่สุดของมนุษยชาติคำหนึ่งมาพูดคุยกัน ที่หลายคนอาจจะหันหลังให้หรือไม่เข้าใจมันไปแล้ว เพราะมัวแต่ลุ่มหลงอยู่กับการหาสตางค์จนลืมหาคุณค่าให้กับชีวิตตัวเอง หรือยอมเสียแม้กระทั่งค่าของคนที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติของตน ไปเพียงเพราะต้องการจะหาสตางค์หรือหาเงิน เพียงอย่างเดียว อย่างนี้ก็มีตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่นเด็กสาว อยากได้เงินมาซื้อมือถือรุ่นใหม่ หรืออยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมมาใช้ เท่านี้ก็ยอมขายตัวให้กับอาเซียที่แก่คราวพ่อคราวปู่คราวตาได้ แบบนี้แหละคือการขายค่าของคนของตนไป เด็กหนุ่มที่ติดการพนัน แล้วยอมทำผิดกฎหมายเช่นขายยาบ้า เพื่อจะหาเงินมาใช้หนี้พนัน อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนที่ขายคุณค่าของความเป็นคนที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ไปเพื่อแลกกับสตังค์ซึ่งที่จริงในมุมอันลึกซึ้งมันเป็นแค่อุปกรณ์มันไร้ค่า แต่เพราะความโง่เขลาเบาปัญญาหรือความงมงาย ความไร้ยางอาย สิ้นคิด ก็เลยขายค่าของคนนั้นเพื่อแลกกับเงิน ไม่ใช่แค่เด็กหรือเยาวชน คนโตเป็นผู้ใหญ่ เช่นนักการเมือง ที่อ้างว่าตัวเอง เป็นผู้เสียสละเพื่อส่วนรวม ข้าราชการที่อ้างว่าตัวเองเป็นผู้รับใช้พระราชา เป็นผู้บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ แต่พอขาดจิตสำนึก หรือเห็นแก่เงิน ต้องการเงิน ต้องการหาสตางค์จน ไม่ ลืมหูลืมตา มันก็ออกมาในรูปของการคดโกงทุจริตคอร์รัปชัน จากที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ คือนักการเมืองที่ จะเป็นพระโพธิสัตว์ ก็เลยกลายเป็นสัตว์ <laughs> คือโพธิหายไป เหลือแต่ความเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วอ้างว่าตัวเป็นพระโพธิสัตว์มาปกครองคนอื่น อย่างนี้ไปก็มากมาย ข้าราชการที่ กลายเป็น คน ปล้นประชาชนปล้นบ้านเมืองไปก็มีอยู่มากมาย เหล่านี้แหละคือ หาสตางค์แล้วไม่ได้หาคุณค่า ด้วย <laughs> คือลืมหาคุณค่า ความจริงคุณค่าของความเป็นคนมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่ ก็เป็นธรรมดาว่า แค่ตามธรรมชาตินั้น ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษแต่โบราณท่านก็ไม่ให้เราพอใจอยู่แค่นั้น เราจะต้องหามาเพิ่มให้ ไหนๆได้เกิดมาเป็นคน เป็นมนุษย์สุดประเสริฐแล้ว แล้วก็ จะต้องหาคุณค่าให้กับตัวเอง คือเพิ่มเติมจากคุณค่าของความเป็นคนที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ให้เป็นคุณค่าของบัณฑิตชน คนดี ที่เป็นสัปบุรุษ <laughs> ด้วยการทำคุณงามความดี เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อย่างนี้เป็นต้น โดยเฉพาะรู้จักรับใช้ ธรรมศาสนา รับใช้ธรรมชาติ <laughs> อันนี้เป็นคำรวมที่สุด คนที่รับใช้ธรรมชาติเป็น คนนั้นได้ชื่อว่าเป็นคนมีค่าสูงสุดยิ่งกว่ามนุษย์คนไหนๆอยู่แล้วครับ